สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปประจำวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2557 กับดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะ ระบอบประชาธิปไตยค่ะถือว่าเป็นระบอบที่ต่างประเทศให้การยอมรับนะคะถือว่าเป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุดก็ว่าได้เพราะว่าให้สิทธิกับประชาชนนะคะในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการเลือกตั้งที่เราสามารถที่จะเลือกผู้ที่จะมาบริหารประเทศได้ด้วยหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ของเราเองนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของสิทธิในการชุมนุมเองก็ตามถ้าคนที่เราเลือกมาไม่สามารถที่จะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ที่เราพึงมีพึงได้ก็มีสิทธิ์ที่เราจะออกมาชุมนุมค่ะแต่ว่าการชุมนุมนั้นจะต้องตั้งอยู่บนกรอบของรัฐธรรมนูญที่ได้วางเอาไว้แต่หลาย ๆ ครั้งนะคะที่การชุมนุมนั้นถูกมองว่าละเมิดสิทธิของผู้อื่นบ้างก็มองว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายบ้างจึงนำมาสู่กระบวนการที่จะเสนอให้มีการจัดทำพรบชุมนุมในที่สาธารณะขึ้นมาค่ะแต่ก็มีหลายเสียงนะคะบ้างก็เห็นด้วยกับการที่จะมีพรบนี้ขึ้นมาเพื่อควบคุมการชุมนุมแต่บ้างก็ออกมาคัดค้านนะคะโดยมองว่านี่เป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานมุมมองของแขกรับเชิญของเราในวันนี้จะมีมุมมองอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะเห็นว่าร่างนี้เนี่ยเคยมีการนำเสนอไปที่สภาชุดที่แล้วแต่ว่าตกไปใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับคือ รายละเอียดของร่างเนี่ยมันละเอียดมากเลยนะฮะ จนหากว่าปฏิบัติไปตามนั้นเนี่ยก็เท่ากับลิดรอนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการชุมนุมโดยสิ้นเชิงเลย
อ๋อค่ะ
นะครับซึ่งหลักการใหญ่ๆหลายเรื่องนี่เราเห็นด้วยอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการเดินชุมนุมเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2516 นะครับก่อนหน้า 2516 นิดหน่อยก็มีการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอยู่บ้าง
ค่ะ
ก็คือ 14 ตุลา 2516 นะฮะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมก็มีส่วนร่วมในการชุมนุม บ่อยครั้ง
ค่ะ
นะฮะอาจจะมีช่วงที่ไม่ได้ชุมนุมก็ตอนเข้าป่าไป7 ปีนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นออกมานี่ก็มีโอกาสร่วมชุมนุมมาโดยตลอด ซึ่งต้องกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าโดยทั่วไปเนี่ยผู้ชุมนุมเนี่ย ก็จะมีกรอบ เรื่องสถานที่เรื่องการปฏิบัติพอสมควรนะฮะ แต่ยกเว้นกรณีเดียวนะฮะซึ่งเราไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดแล้ว ก็คือการไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย และสนามบินดอนเมืองด้วยนะฮะแต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวถ้าหากว่ามีเวลาเราค่อยมาวิเคราะห์กัน
ค่ะ
เพราะโดยทั่วไปนี่นะครับผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็ระมัดระวังตัวให้ปฏิบัติอยู่ในกรอบของกฎหมายแล้ว
ค่ะ
ข้อแรกนะฮะเพราะฉะนั้นสถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยโดยทั่วไปผู้ชุมนุมก็จะไม่ไปอยู่แล้วนะสถานที่อันเกี่ยวข้องสถาบันสูงสุดของเรา นะครับแล้วก็สถานที่สำคัญของชาติหลายที่เนี่ยนะครับเราก็จะไม่ไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตัวของผมเนี่ยมีความเห็นส่วนตัวว่าจริงๆกฎหมายที่บังคับใช้อยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็พอเพียงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกฎหมายว่าด้วยเครื่องเสียงกฎหมายว่าด้วยการจราจร กฎหมายว่าด้วยการทางด้านประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยสารพัดอย่างการใช้ภาษาการปราศัยการดูหมิ่นการโจมตีกระทั่งมีมาตรา112อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเห็นว่าไม่ควรจะออกกฎหมายฉบับหนึ่งต่างหากในการที่จะไปริดรอนสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม
อืม
แต่เรามาดูแล้วกันนะครับว่ารายละเอียดของร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
คือในสมัย รัฐสภาชุดที่แล้วเรียกว่ารัฐสภาชุดที่แล้วดีกว่านะครับ
ค่ะ
ทางรัฐสภาก็ตีตกไป แล้วดูเหมือนจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณาด้วยนะฮะไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณาเพราะว่ามันค้างมาตั้งแต่รัฐสภาสมัยของ คือในสมัยพิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
นะครับแต่พอมีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะฮะก็รัฐสภาชุดใหม่เนี่ยมันเป็นร่างกฎหมายที่ตกค้างมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืม
ดังนั้นมันมีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่นะฮะให้ได้รัฐสภาชุดใหม่แล้วก็รัฐสภาชุดใหม่นี่โดยรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยไม่ได้หยิบยกขึ้นมาเสนอในรัฐสภาชุดใหม่ก็เท่ากับเป็นการตกไป
ค่ะ
แต่ในวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็คือมีการยึดอำนาจโดยคสช.
ค่ะ
ก็เลยทางตำรวจนี่นะฮะทราบมาว่าเขาเร่งรีบในการที่จะผลักดันพรบฉบับนี้ให้ผ่านสนช.นะครับซึ่งไม่ใช่ คืออาจจะเขียนว่าเป็นรัฐสภาแต่มันต่างกันนะฮะเพราะมีเขาเรียกมีชั้นเดียวฮะ
ค่ะ
คือรัฐสภาจะต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับมีสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
แต่นี่สนช.ทำหน้าที่ทั้งสองอย่างเลยจริงๆแค่ชุดเดียวนะฮะแล้วก็มาจากการแต่งตั้งของคสช.เพราะนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเขาจะพยายามผลักดันร่างฉบับนี้ออกมา
อืม
ผมต้องกราบเรียนด้วยความ เคารพจริงๆนะเพราะจริงๆเนี่ยระบอบประชาธิปไตยในการแสดงออกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย รัฐธรรมนูญก็เขียนแล้วนะฮะเคารพคืออนุญาตให้มีการชุมนุมกันโดยสงบสันติปราศจากการใช้อาวุธได้
ค่ะ
และหากว่าผมก็ไม่ทราบว่าปี57จะออกอะไรมาแต่ปี50บอกไว้เลยนะครับว่า บุคคลมีสิทธิ์ต่อต้านด้วยนะฮะ
อ๋อ
คุณแอนครับใช้คำว่าต่อต้านนะรู้สึกจะเป็นมาตราใช่มาตรา29นะมาตราที่บอกว่าบุคคลมีสิทธิ์ในการชุมนุมโดยสงบสันติและปราศจากกำลังอาวุธเนี่ยดูเหมือนจะเป็นมาตรา23และมาตรา 29เนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าบุคคลมีสิทธิ์ต่อต้าน
50 เหรอคะ อืม อืม อืม
ซึ่งการได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญอืม
เห็นไหมคำว่าต่อต้านเนี่ยมันหนักกว่าการชุมนุม
ค่ะ
อย่างสงบสันติและปราศจากอาวุธด้วยนะต่อต้านเนี่ยไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่เคยมีบรรทัดฐานในการนิยามว่าต่อต้านมันมากไปถึงขนาดไหน
ค่ะ
แต่อย่างน้อยการชุมนุมการสำแดงกำลังการเคลื่อนขบวนเนี่ยทำได้หมดนะต่อต้านเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นแม้แต่รัฐธรรมนูญ2550เนี่ย
อืม
ซึ่งร่างโดยคณะรัฐประหารชุดปี 49 เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยังเคารพสิทธิ์ในการต่อต้านนะบุคคลย่อมมีสิทธิ์ในการต่อต้าน นะซึ่งการได้มาซึ่งอำนาจที่ไม่ได้เป็นไปตามนะวิถีทางที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้นคราวนี้มาในวันนี้เนี่ยมีความพยายามของฝ่ายตำรวจเนี่ยนะฮะที่จะผลักดันร่างพรบควบคุมการชุมนุมเนี่ยเขาเรียกว่าพรบการชุมนุมสาธารณะพศจุดๆๆเนี่ยเข้า
วิถีทาง ค่ะ
พิจารณา ในสนช.
สนช ค่ะ
ผมก็ไม่ทราบว่าจะเนื่องจากว่าสนช.เป็นพวกเดียวกันหรือยังไงไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
หรือเนื่องจากสนช.เนี่ยเขาอาจจะ ไม่สนับสนุนการชุมนุมสาธารณะหรือยังไงก็ไม่รู้เพราะถ้าปฏิบัติไปตามนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมนะฮะก็คงจะทราบว่าการจัดการชุมนุมเนี่ยจะเป็นไปได้ยากยิ่งเหลือเกิน ครับคุณแอนครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่สไลด์แรกกันเลยนะคะว่าด้วยเรื่องของวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะทางครม
ปี 53ฮะตั้งแต่
แต่นี้ตั้งแต่ปี 53 นะคะ
ฮะ
ครม.ก็ได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะนะคะพศจุดๆอย่างที่ได้บอกไปจากคณะกรรมการกฤษฎีกาตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เสนอมานะคะ
ผมเติมตรงนี้นิดเดียวก็คือว่า
ค่ะ
ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและเขาพยายามที่จะผลักดันเข้าไปพิจารณาในรัฐสภาในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่พอมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่เท่าไหร่เดือนกรกฎาคมปี 2554 วันที่3มั้ง3 กรกฎาคมปี 2554 นี่นะครับและมี
ค่ะ
รัฐสภาชุดใหม่ในเดือนสิงหา 2554 นะฮะกฎหมายในรัฐสภาชุดที่ผ่านมาต้องถือว่าตกไปเลยยกเว้นคณะรัฐบาลหรือยกเว้นรัฐสภาชุดใหม่เนี่ยจะนำกฎหมายดังกล่าวด้วยจำนวนเสียงเท่าไหร่นี้ผมจำไม่ได้นะฮะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาชุดใหม่จึงจะสามารถปรากฏเป็นวาระในการพิจารณาได้แต่เนื่องจากว่ารัฐสภาก็ไม่ได้มีใครหยิบยกขึ้นมาแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ได้มีใครหยิบยกขึ้นมาก็เลยทำให้พรบการชุมนุมในสมัยรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงตกไปโดยอัตโนมัติแต่พอมีคสช.ยึดอำนาจเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะมีความพยายามจากตำรวจแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่หยิบยกไอ้พรบการชุมนุมสาธารณะเนี่ยมาพิจารณาในที่ประชุมของสนช.สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้กฎหมายนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องใหม่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่มุมมองคุณหมอมองยังไงบ้างคะ
ที่จริงมันเป็นเรื่องใหม่นะฮะเรื่องใหม่เพราะว่าคนเขาอาจจะไม่รู้ที่ฝ่ายที่เขา อำนาจนิยมเนี่ยเขาคงไม่ชอบใจการที่ประชาชนมาเดินขบวน
ค่ะ
ไม่เพียงแต่เดินขบวนทางการเมืองนะเดินขบวนในเรื่องข้าวเรื่องอ้อยเรื่องมันสำปะหลัง
อ๋อ
นะฮะแล้วก็เรื่องยางสารพัดเรื่องอ่ะ
คือไม่ใช่เฉพาะชุมนุมทางการเมืองแต่ว่าเป็น
มันถูก ไม่ฮะการชุมนุมสาธารณะ
การประท้วงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ถูกนะเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเลยไปเรื่องอ้อยนะเรื่องน้ำตาลเนี่ยเร็วๆนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วบอกว่าน้ำตาลมันหายไป
อ๋อ
<laughs> ทำให้ต่างชาตินี่ ไม่ซื้อน้ำตาลไทยเลยฮะแล้วไปซื้อน้ำตาลที่บราซิลแทนผมก็อยากให้คสช.นี่ลงไปตรวจสอบดูเร่งไปตรวจสอบดูหน่อยเพราะหากว่าเขาตลาดโลกเนี่ยนะเขาไปซื้อน้ำตาลจากบราซิลนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำตาลไทยเสียหายนะแล้วปกติเนี่ยตลาดโลกซื้อจากน้ำตาลไทยนี่ชาวไร่อ้อยก็แย่อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันถูกผูกขาดอะแล้วก็ราคารับซื้อจากชาวไร่อ้อยเนี่ยในราคาที่แทบจะเรียกว่าขาดทุนเนี่ยจนรัฐนี่ต้องพยุงราคาอยู่ทุกปีนะคือเอาเงินไปสนับสนุนเนี่ยเคนเซียนเนี่ยเราเคยพูดไปบ้างแล้วนะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวไร่นี่หรือว่าคนที่เดือดร้อนจากการครองชีพเนี่ย บางทีเขาไม่มีเครื่องมือในการนำเสนอต่อผู้มีอำนาจนะเขามีเครื่องมืออย่างเดียวคือมา รวมตัวกัน
ใช่ใช่
นำเสนอต่อผู้ราชการจังหวัดนำเสนอต่อกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
นะนำเสนอต่อส่วนนั้นส่วนนี้ เสนอไปแล้วไม่ได้เรื่องอะไรเขาต้องชุมนุมกันแล้วล่ะ
อืม
แต่หากถึงขั้นปิดถนนผมก็ไม่เห็นด้วยนะแต่การปิดถนนของเขาเนี่ยผมก็เข้าใจนะเข้าใจว่าเขาต้องการสร้างแรงกดดัน เพื่อให้ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยไม่ใช่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่เพราะว่าถ้าปิดถนนตูมปุ๊บเนี่ยผู้ราชการจังหวัดนั้นเนี่ยต้องเข้าไปเจรจาทันทีอย่างน้อยก็ต้องให้ราษฎรนี่เขาเปิดถนนก่อน
อืม
นะการปิดถนนไม่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ
ค่ะ
แต่เราต้องเข้าใจเขานะฮะถ้าผิดกฎหมายคุณก็จับเขาไปลงโทษสิครับแต่เขาจำใจในการที่ทำอย่างนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าหากว่าเวลาเขาเดือดร้อนปุ๊บเนี่ยคุณเร่งไปรับเรื่องเขาตั้งแต่แรกๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ชุมนุมหรอกครับ
ใช่ค่ะ
นะอย่างเรื่องอ้อยเนี่ยผมอยากจะให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้นะรีบไปตรวจสอบดูซิว่าทำไมน้ำตาลที่รับปากว่าจะส่งให้ต่างประเทศเนี่ยนะมันหายไปไหน
อืม
อยู่ๆก็หายไป
ค่ะ
น้ำตาลหายไปได้ไงคุณแอมเยอะนะไม่ใช่เต็มห้องนี้ฮะผมว่าเต็มตึกนี้ด้วยขนาดตึกนี้มันหายไปเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ต่างชาติเนี่ยเขาร่ำจะไปซื้อน้ำตาลจากบราซิลแล้วนี่มันจะเป็นปัญหานะฮะเพราะตรงนี้มันจะปัญหาตามมาก็คือว่าเดี๋ยวคนปลูกอ้อยนี่มันจะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นพรบชุมนุมสาธารณะเนี่ยไม่จำกัดเฉพาะเรื่องการชุมนุมทางการเมืองนะคุณแอนฮะ
ค่ะ
นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมอ่านตามก็ได้นะครับ กฎหมายการชุมนุมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ฮะตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมาที่มีการชุมนุมเรียกร้องทางการเมืองนะครับก็คือจริงๆตั้งแต่ปี 35 นะพอ 48 เริ่มมี ใช่ไหมฮะเริ่มมีเสื้อเหลือง
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเสื้อเหลืองเนี่ยโหไปยึดทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ไปปลูกข้าวในทำเนียบรัฐบาลซึ่งผิดกฎหมายนะไม่ได้หมายความว่าคุณใช้อำนาจจากพรบการชุมนุมแล้วคุณสามารถไปบังคับเขาได้สมมติย้อนหลังนะย้อนอดีตนะสมมติเราย้อนได้นะ
อืม อ่า ค่ะ
สมมติเราเข้าเครื่อง
ไทม์แมชชีน
ย้อนเวลาทำบัญชีเนี่ยกลับไป
ค่ะ
ปี 47 แล้วสมมติปี 47 มีพรบชุมนุมถามว่ามีใครจะไปเล่นงานสนธิลิ้มได้ไหมที่เขาไปยึดทำเนียบเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่ได้ฮะอย่างสนามบินดอนเมืองเนี่ยผมเนี่ยได้มีโอกาสไปถามเจ้าตำรวจเนี่ยคือไม่ได้ฟื้นฝอยหาตะเข็บนะท่านผู้ชมเพียงแต่มากราบเรียนให้ท่านทราบว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไร
ค่ะ อืม
ถึงจะมีกฎหมายออกมาอีก10 ฉบับเนี่ยผมก็ไม่ได้ผลหรอกครับเอาตัวอย่างสนามบินดอนเมืองนี่เป็นหลัก นะฮะเพราะว่าผมเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องไปสน.ดอนเมืองเพราะว่าผมถูกฟ้องหลายคดี
ค่ะ
<laughs> สน.ดอนเมืองเขาก็เชิญไปผมก็เลยถามเขาตรงๆเพราะในอะไรสน.ดอนเมืองเนี่ยเขามีแผนที่
ค่ะ ค่ะ
สนามบินดอนเมือง
อืม
ท่านผู้ชมครับมันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยักษ์เลยนะฮะขนาดยักษ์มากและมีเส้นขีดกลาง ผมก็เพิ่งไปรู้อะ
ค่ะ
คือมันโชว์นะไม่ใช่ผมไปรับไปร่วงรู้ความลับราชการมันติดไว้ในฝาผนังคราวนี้เพราะนั้นเป็นเรื่องใหม่ฮะพอเกิดปี
ค่ะ